เอาไปมัดไว้ข้างหน้าเลย
คุณคุณฝากไปยืนข้างหน้าแล้วก็ต่อสายไฟ
พี่อยู่ข้างหน้าแล้วใครจับ
เดี๋ยวโดดกระโดด
เป็นตุ๊กตามิชลินเนี่ย
นานนานนาน
รถจักรยาน
อ๋อจักรยานอีกคันอ๋อเมื่อกี้ไม่เห็นมีจักรยาน
จักรยาน
ได้เพราะท่านมีฝีมืออยู่
เดี๋ยวดูพวงมาลัยเลี้ยวได้ป่ะ ทำได้
ได้
หมูหรือจา
ในร้อยแน่
บอกเขาอยู่บ้านลาดช็อปนะคะรอ
อะไรหมู่ลิจาในร้อย ในห้อย
เดี๋ยวให้ให้ ให้ช่างเขาดู
เรามันช่างเถอะ ทำมันช่างแท้
หมดเลยไม่เหลือล้อเลย
โอ้ยยังไม่มืดนี่
เรามันช่างกิโล
เดี๋ยวพอมืดเราก็
หมดเลยเหลืออยู่ต้นเดียว
ตายหมด
ต้นไหนเสร็จเลย
ทุกอย่างเลย
นี่มีปาล์มเหลืออยู่มะกอกก็ยังอยู่ เฮ้ยมะกอกตายเปล่านี่
ตัวนี้ ตัวนี้เหลือตัวนี้รอดอยู่
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ย โอ้ยมะกอกร้องว่าไม่ตายโอ้มะกอกมีชีวิต
ตำรวจไม่ตายอย่างเดียว
มะกอกร้องได้
ผาหินบอกว่าไอ้ต้นอะไรนะ ต้นปาล์มอ่ะไอ้
อะไรเจ็ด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 อะไรอะ
ไอ้ชมพูไอ้อะไรนะ
ชมพานชมพูอะไรอะ
เออภูพานอะไร
ภูพานเฮ
อ๋อภูพันเฮ
เฮ่เฮ่อะไร
ภูพานเฮ
ภูพันเฮ
บอกว่า ไม่ตายนะไม่ทนน้ำ
เออภูพานเฮ
ภูพันเฮ
<laughs> ไม่เหลือ ไปไหนกัน
ไปเดินดูน้ำค่ะ
ฮะ
โอ้ยไปดูที่ห้องน้ำก็มี
เดินดูน้ำ
เปิดก๊อก นี่ก็มีน้ำ
ใส่แมสไม่ใส่
ไม่เคยเห็นหลวงปู่
กี่
อ้าวไม่ขึ้นเหรอคะ
ขับรถ
เรียกกี่
พ่อท่าน
เอา
ฮะ
ไปหาเติมก่อนไปหาเติมก่อน
ขึ้นไปให้ช่างเขาตรวจ ให้ช่างเขาตรวจนี่เขาช่างเขา
ขึ้นอะไร
ไม่ขึ้นแม้เขาดู
อยู่นี่
ตอน
ก่อน
ฮะ
ท่านมืด
ขึ้นขึ้นข้างบนขึ้นขึ้นนั่นก็ได้
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เขามีเวที
อะไรขึ้นไปทำไม
ไปให้เขาเปิดไฟให้ดูหน่อยไปฮะ
โอ้ยชีวิต
ด้านหลังด้านหลังไงก็ได้
พระอาจารย์บอกไม่มืดตอนนี้ไม่มืดมันจะดูไฟ
ไหน
ไปให้เขา
ทำไม
นี่นี่ไงช่างอยู่นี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 ่ช่างข้างหน้านี่
ดูไฟหน้า
ช่างช่าง
นี่นี่นี่
ช่างไฟช่างไฟให้ช่างไฟดู
นี่นี่นี่ช่างไฟ
ไม่ใช่ช่างรถ
ไม่ใช่ช่างรถ
ช่างไฟเดิน
นี่มันเต
บนสาย
มันเตรู้
ไหน
เต็มเต็มเขาอยู่ข้างบนนะฮะข้างเรือเจิ้นเทิน
นี่มัน
บ้านลาดช็อปอ่ะ
เขารออยู่
ไม่ช่างไฟนี่จะรู้ไหมเปิดไฟเปิดยังไง
มันเตรู้เปล่า นี่ก็รู้ จานเต
เปิดไฟเปิดยังไง อ๋อเปิด
คือไฟนี่นี่นี่ไฟรถ
อ๋อ
อ๋อไฟ
เต็มนี่เดินไฟ
งง
คนละไฟกัน
ไปหน้าลูกเดียว ลุย
กลับมาก็ได้กลับมาแล้วก็เขาดูก็ได้มั้ง
มืดแล้วค่อยมา
โอ้ยเนาะ
มืดก็กลับค่ะ
โอ้ยเนี่ยมันมีน้ำอ่ะ
มีค่ะมี
ครับ
ไปได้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 
อยู่ค่ะมีแต่ตรงตรงไป
นะ
ไปได้
ได้ค่ะตรงไปได้
อันนั้นยังลุยได้เลย
เลี้ยวขวาไปลงปุ๋ยได้
นั่นน่ะน้ำทั้งนั้นน่ะ
นี่หาดพายเรือกัน
อันนี้เลยลงปุ๋ยไปแล้วนะคะนั่นน่ะ
อยู่ไหนติมอยู่ไหน
บ้านลาดช็อปค่ะ
ข้าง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 เรือ
ตรงไหนบ้าน
ตรงไป
ข้าง
ลาดจบ
ก่อน
เรือเจิ้นเทินค่ะ
ข้างเรือ
บ้านลาดช็อปอยู่ตรงไหน
ไปก็ได้
ขับรถไม่ซ่อมเลยเขาซ่อมเลย
เออนี่ไง
ได้อ๋อไม่อยู่ใช่ไหมคะไม่ได้แล้วค่ะ
มันไม่อยู่อ่ะ
มันไม่อยู่
ได้แล้วค่ะ
อะไร
อยู่ไหมคะ
ปล่อยปล่อยมาปล่อยเลย
จะมือจับไว้ตลอดเวลา
เออ
ง่ายไม่ต้องจับ
อ๋อปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
อ๋ออยู่แล้วค่ะ
เออก็ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วอ๋อใช้ได้แล้ว
เอออะไรงั้นก็ไปได้ละงั้นไง
ได้แล้วได้แล้ว
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วได้แล้ว
หมุนหมุน
ได้แล้ว
หมุนหมุนเหรอฮะ
อืมนี่
หมุนหมุน เห็นไหมว่าแล้วมันหมุนหมุนหมุน
นี่ไง
เออใช้ได้แล้ว
หมุน
เอ้ยกลับไปกลับไปนอนกลับไปนอนได้แล้ว
ไม่ สุดยอดเลยแค่เห็นหน้าช่างก็หายแล้วอ่ะ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
ถอยหลังครับ
ทำไมได้ล่ะคะ
มาท่านถอยหลังค่ะ
สุดยอดเลย
ได้ไปทางหน้าเดี๋ยวก็เลี้ยวไปทางนั้นได้
แค่เห็นติมมาก็หายแล้วนี่
เดี๋ยวเขาก็วง
สร้างสัญญาณ
ทำไมถึงหายล่ะ
วงแตกหรอกเนี่ย
มันมี
โอ้โห
เก้าอี้มันขวางไว้
อะไรนะคะ
เราไม่ได้ระเบิดเถิดเทิงขนาดนั้น ขั้นวงแตกเลย
สาธุ
ด็อกเตอร์ต้องหลบอ่ะ สุรเดช
เดชไม่มีใบมีดโกนเหรอเขา
นะ
ไปเปล่าไปเปล่า
บอกอ๋อโกนหนวดละ
คุยเรื่องต้นไม้
โอ้คุณท่าน
ตรงก่อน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 
คุณท่านระวัง
ได้ได้ตรงไป
โอ้ยไม่มีทางลงไม่ทางไป
นี่มันต้องเฉียวผิว
อ๋อขึ้นรายการแบบอ๋อ
เฉียวเฉียวเฉียวไว้
ไม่เฉียวมันจะไปหนุกอะไร ต้องเฉียวเฉียวมันถึงจะหนุก
เฉียดฉิว
โอ้โหต้องเลี้ยวแคบแล้วเนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ย
เลี้ยวได้เลี้ยวได้เลี้ยวได้
ถ้าไปริมมูลก็เลยป้าเต็มไปได้หน่อยนึงค่ะ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้หรือมูลไปไม่ได้ไปบล็อกคอนเวิร์ตได้ไป
ระวังนะคะระวังนะคะ
ถนนดำได้ เจ็ดเก้าห้าอยู่เจ็ดเจ็ดแล้ว
อะไรกัน
ตามมาแล้วเหรอตา
ตรงไปก่อนตรงไปก่อนเดี๋ยวมุมนี้เดี๋ยวมุม
ของลุงอะค่ะก็ท่วมมองไม่เห็นแต่นี่ยังมองเห็นเป็นปลายหน่อย
เออนี่เรือหาปลา
โอ้เนี่ยยาว
เรือชาวบ้านเรือไม้สามแผ่นเลย ยอด
เรือลาว
ครับ แข็งแรง
ไม่ทำแผ่นในเรือลาว
นี่ทั้งนั้นเลยเนี่ย ไม่มีพลาสติกนะสมัยนี้ เดี๋ยวไปดูดีๆ
เมื่อก่อนเราก็มีแต่เรือไม้
ไปดูดีๆพลาสติกก็ลาดนะ
หายไปเยอะแล้ว
อืม
ไม่รอเขาเอาไปใช้ผมไม่ได้เอาไปแบกไว้หรอกเอาไปเขาเอาไปใช้
เออเขาเอาไปใช้กับแบ่งกันเรามันเยอะแยะ
มีน้ำเป็น
หมดเลยอ่ะเหลืองไม่หยุด
ใน ในชาวบ้านเขา
โตใหญ่ๆแล้วหมด
ไม่มีใครมาเก็บให้เหมือนเราของเราตอนนี้ถอนเกลี้ยงงานสอเรียบร้อยแล้ว
ไปกลับเข้ากำกลางเลยไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้คำกลางไม่ได้ครับ
โอ้โห
<laughs> ยังไม่ได้
ไป
ตรงกลางยังท่วมสูงอยู่ค่ะ
ตรงนั้นมันริมมูล
เราวิ่งออกไปตอนนี้
ค่ะ
โอ้ยบ้านชาวบ้าน
มันมืดๆอันตราย
ท่วมเลย
ยังเละเลยนะยังเละเลย
โอ้ร้านนี้ทางภาพเลย
เรือก็มีเรือยาวใหญ่
โอ้ร้านนี้ไม่ท่วมเหรอเก่งมาก
ท่วมค่ะท่วม
ว่าเพื่อ
เลยเนี่ย
แต่เขาทำความสะอาดแล้ว
ไปตามเหมือนกัน
ปิดร้านไปแล้วไม่ท่วมเลย
พี่ขี่นี่ไปก่อนแล้ว
อ่าเขาทำความสะอาดเรื่อยๆเนี่ยนะ
เปิดอาลาดไปหมดแล้วในช่วงนี้
นี่หลังนี้ดิหลังขวานี่
เนี่ยถึงนี้หรือเปล่า
ถึงค่ะนั่นแหละค่ะตอนนี้
เมิดอาลาดเมิด
ที่ท่วมหมดเลยนี่
ต้องออกขวาค่ะ
นี่ไงคะท่านเห็นไหมคะ
ออกขวา ออก
ขวา
ถ้าถ้าไปซ้ายมัน
ออกขวาป่ะฮะ
ซ้ายยังเปียกยังยัง
จะแฉะ
ไปได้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 
ไปซ้ายมันจะแฉะ
ไปซ้ายมันน้ำมันจะเป็นโคลนดำๆอยู่ฮะ
ไปได้ไปได้ไปได้อยู่
มันมันไม่ลึกแต่เป็นโคลนดำนะฮะ
เราจะได้เห็นอุทยานด้านหน้า
โอ้นี่ถึงนู่นเนี่ยดูดูเนี่ย
ค่ะดูแนวแนวเสาไฟ
หลังคา นี่นะ
ท่วมหัวเรา
นะคะ
พี่แจ๊ค
นู่นน่ะมี
เนี่ยฮะเนี่ย
ใช่
น้ำมันน่ะ
ส่วน
มีน้ำอยู่ฮะมันจะน้ำเป็นโคลนดำ
อ่าผ่านฟ้าทางไป
ไปได้เหรอ
ก็
ๆความความมันไม่ลึกแต่
ไปได้ไปได้
อ่า
มันเป็นโคลน
อยู่ใช่ไหม
โยมบอกว่าไปได้ใช่ไหม
ดำนะฮะ
โยมบอกว่าไปได้
ไปได้ แต่เป็นน้ำโคลนเนี่ยฮะ อย่าดับกลางโคลน
ค่อย
ส่วนใหญ่รถเขาจะไปด้านนู้นครับ
ซ้ายหน่อยไอ้บนซ้ายหน่อยใช่ไหม
หมดเลยอ่ะรู้นา
ไอ้นี่อะไรมีอะไร
อ่า
ๆหลุม
ขวาง
นานาหนองโคกหมดเลยนา
หลุมหลุมหลุม
โอ้ใครมานอนอยู่กลาง
หนองโคกอ่ะ
ที่นอน
ที่นอนค่ะที่นอน
ถนน ไม่แน่ใครแอบมานอนกลางถนน
โอ้ยเนี่ยไม่โอ้โหพวกนี้ชอบนอนในน้ำเหรอ
เออแปลกดีเนาะ
ก็บ้านน้ำท่วมหมดอ่ะ
โอ้
ในบ้านนะน้ำท่วมก็เลยต้องออกมา
เพราะตรงนี้ ตรงนี้ต่ำไงคะตรงนี้จะท่วมก่อน แต่ที่ท่วมตรงนี้จะท่วมท่วมก่อน
โอ้ย
ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่เอา
โอ้ลึกนะเนี่ย
อาการน่าเป็นห่วง
เพราะอย่าเร็ว
ไม่ได้
อย่าเร็วมากครับเดี๋ยวมันดีดขึ้นนะ
เดี๋ยวตัวขอบเดี๋ยวตัวขอบครับ
ไม่ตกไอ้นี่มันแผ่น
มันมี
นิดเดียวค่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
แผ่น ไม่แผ่นไปหมดไม่ไม่ตกหรอกอันนี้มันแผ่นดิน
อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง
พื้นต่อกันไปหมด
ลึกนะเนี่ยลึกนะเนี่ย
แต่ทางนี้ที่จะตก
โคกหนองนาหมดเลยโคกหนองนา
ลึกนะเนี่ย
โอ้โอ่งไม่ลอย
ผมไปด้วยไปลึกนะ
ตกขอบแล้วตกขอบแล้วไปทางโน้นทางโน้น
ซ้ายค่ะซ้าย
โอ้ชาวบ้านก็เลยเดือดร้อนนะท่วมถึงนี่เลย
ใช่ค่ะเขาไม่มีคนช่วยเหมือนพวกเรา
ก็ลองขึ้นไปถึงโน่นนะ
โอ้
เรือท้องแบน
บ้านข้างบนนี่น่าจะรอดอยู่
เรือท้องแบนของใครนะ
ของ
ไม่รอดนะคะ
ไปไป
ราชการ
บ้านหลังนี้ก็ไม่รอดบ้านหลัง
ไปดูผู้อพยพไปดูอพยพ
ได้ค่ะได้
อะไรพูดอยู่ค่ะ
พวกเราอยู่ค่ะอย่างพวกเราเฝ้ารถ
โอ้โหลำนี้ใหญ่จริง
ใครไปใช้
ของเทศบาลค่ะ
เรือไฟเบอร์
เรือไฟเบอร์นะเนี่ย
อ่า
ใช่เรือเรือไฟเบอร์
โอ้โหสวนอุทยานเห็นป้ายแล้วแต่ก่อนต้นไม้ปกคลุม โอ้เดี๋ยวนี้เห็นป้ายแล้ว
ตุ้มตุ้ม
เจอน้ำท่วม
โคกหนองนากลายเป็นโคกไอ้หนองนาไอ้หนอง
ที่นอน
หนองน้ำ
อย่างเดียวเลย โคกหนองนาไม่มีโคกเลย
โคกหนองน้ำ
เป็นโมเดลที่ล้มเหลว ท่วมหมด ต้องทำโคกให้สูงกว่านี้คราวหน้า โอ้เรือหัวตัด เริ่มใช้รถไฟฟ้าแล้ว
ไม่ไม่ ไม่ได้
เงียบเสียงเชียว
เราก็รถไฟฟ้า
เราก็เงียบเหมือนกัน
เงียบ
โอ้บ้าน ตรงนี้ไม่น่าจะท่วมแล้วเนี่ย
ไม่ท่วมค่ะ
สบายดี
ตรงนี้ก็ท่วมตรงนี้ก็ท่วมเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นมันเขาตัดต้นไม้ใช่ไหม
แต่ว่าเขาเขาตัดต้นไม้หมดเลยนะคะ
นั่นแหละนั่นแหละน้ำท่วมไง
เขาตัดต้นไม้หมดเลยค่ะ
อ๋อ
เอียนหมดเลยค่ะตรงบ้าน
นี่เนี่ยก็ตัดมาในน้ำท่วม
เขา
ก็เอ๊ะไม่รู้เขาตัดทำไม
กลัวน้ำท่วมอ่ะ
ตัดหมดเลย
อ๋อถึง
ต้นไม้ใหญ่เขาตัดหมดเลยค่ะ
เขาจะทำอะไรบ้างโค่นต้นไม้
นี่
นี่เขาจะเอาเสาไฟฟ้ามาจอดมาลงแล้วเนี่ย
เนี่ย แต่เดิมบ้านกุลงมมัน มันไม่มีอ่ะมันเป็นเขตทหารหมด
ช่าง
โอ้ยมัน
แล้วก็ก็
ช่างตามมา
ยังมี
มาอยู่
service
คนไปคนมาอยู่เยอะอยู่เว้ย
แพะๆกันอยู่ ตามแนวเขตน้ำท่วม
โอ้มันขี่มาได้ด้วยเหรอ
เอาไปทั้งเส้นที่มันแห้ง
โอ้สกูตเตอร์
เข้าไปตรงๆเลยฮะ
ตรงตรงได้เลย
นี่มีแคทอยู่แมวอยู่
ศูนย์ศูนย์อพยพ นี่ นี่ไง
อ่าชาวบ้าน
เรื่องหมู่บ้าน หมู่บ้านอพยพ
ชาวบ้านชาวซ่อง
อ๋อวัว หนีมาเหมือนกันนะดิ
ชาวบ้านชาวซ่อง
หมาหมา
หมานี่ไม่ยอมหนีเลย
ระวังฮามาฮามา
เดี๋ยวเหยียบมันเองอยู่นะ
ครอบครัว
โอ้ย
เลี้ยง
โอ้โหคึกคืนนะเนี่ย
อพยพกัน
จะมีคอกสัตว์อพยพด้วยนะคะก็จะมีคนมาบริจาค
อ๋อเด็กน้อย
เออ
เขามีคนมาบริจาคอาหารสัตว์อะไรเงี้ย
เวลาเออ
ดูคึกคืนไม่เบาโอ้ได้มีงานศพนะ
โอ้มีสวนดอกไม้
งานศพหรืองานอะไรเนี่ย
งานศพ
มีสวนดอกไม้นี่
โอ้มีงานศพด้วย
งานศพต้องงานศพนั่นน่ะ
เลย
นี่เนี่ยประดับไฟอ่ะ
อันนี้ก็
ใช่
หรือว่างานบุญ
หรือเปล่าไม่รู้
หรืองาน
ไม่ใช่
ลอยกระทง
อะไร ลอยกระทงแน่เลยเนี่ย
ไม่เห็นมีศพเลย
ไม่ไม่ใช่สี่รูป
มีพระมาสวด
สี่รูปนี่ต้อง
งานสวด
รูป
งาน
งานงาน
รูปรูป
ศพแล้วสี่รูป
ศพอะฮะ
อ๋อ ทำไมงานศพเพลงตึงตังตึงตัง
เดี๋ยวนี้ตึงตังหมด
ไม่น่าใช่งานศพ
เดี๋ยวรถดิ
ตู้อะไร
ยังอยู่ถามนี่ครับถามดิ
งานนี่ยังงานนี่ยังงานนี่ยัง
นี่งานนี่งานอย่างแม่
งานคนตายค่ะ
โอ้
เขาเมื่อวานนี่ค่ะย่ายเราเสียค่ะ
เฮ็ดบุญ เฮ็ด อ๋อเฮ็ดบุญบ่
ค่ะเฮ็ดบุญน้ำมันมืออื่นมืออื่นกัน ไหลมาเผาค่ะ
งานศพเหรอ
อายุเท่าใดตา
ศพเขาเมื่อวานนี้ค่ะ
อายุเท่าใด
แปดสิบเจ็ดค่ะ
แปดสิบเจ็ด
อยู่บ้านไหนบ้านกุลงุมอ่ะ
โอ้ยแปดสิบเจ็ดเอาละ
อยู่บ้านไหน เอาอยู่กุลงุมอ่ะ ค่ะอยู่ก็รู้เลย
หมาหมาหมา
นี่มาเนี่ย
หมา
เฉยเลยนอนเฉยเลย
เออไม่ยอมหนีเลยอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่รู้ไม่ชี้เลย
ยายเพิ่นอายุแปดสิบเจ็ดไปแล้วเด้อ
แปดสิบเจ็ดค่ะ อยู่บ้านกุลงุมเนี่ยค่ะ
โอ้ยอพยพกันมาเยอะเหมือนกันเนาะ
กลายเป็นสถานที่คึกคืนไปเลยเหมือนงานวัดเลย
เยอะค่ะ
เออ
เหมือนมีงานอะไรสักอย่าง งานฤดูหนาวอะไรเงี้ย้
โอ เยอะเลย
ถ้ามาก็มาพยพกับเขาด้วย
ค่ะ
ของเราอยู่ข้างในฮะ
ของเราอยู่ขวามือทางตรงก็ได้ค่ะ
ระวังรถนะฮะ ระวังรถ
ระวังรถค่ะไปก่อนเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ไม่สนใจหรอกไปเลย
ใหญ่ต่อ
โอ้ยระวังระวังหลุมใหญ่
หลุมหลุม
จะลอยกระทงแล้วอ่ะ จะลอยไหนอ่ะ
พ่อจะไปลงหลุม
ลอยคอ
ลอยที่ห้องน้ำดีจะได้ไม่ไหลไปไหน
ไปคลองระวัง
อ่า ทำไมไม่ลอยที่ห้องน้ำอ่ะ
เดินแซว
เดินแซว
นี่แหละ
สวัสดี
โอ้เคยเจอ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เลี้ยวขวาค่ะ
เร็วกว่า
เฮ้ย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 
มันมาเที่ยวงานอะไรเออ
เด็กแถวนี้กินขนมเราบ่อยมากเราแจกขนมบ่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
มา
บ๊ายบาย
เดี๋ยว
อ๋อ
บ๊ายบายยกมือ
<laughs>
บ๊ายบายอันนี้มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยระวังระวังระวังวิ่ง
เอ้ ย
ระวังระวังเอ้ยระวังชนระวังชน
ตามรถ
เอาเอาจะขึ้นรถเหรอวิ่งมา
อ่ะไปบอก
อย่าชวนนะไปอีกนะ
เด็กก็ไปลอยกระทงมีรถ
ของเราอยู่ขวาตรงนี้ค่ะเรือรถคันม่วงนั่นแหละค่ะใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ
แต่ว่ารถกระบะและรถตู้ก็ไม่เชิง
ตรงไปตรงรถสีม่วงนี่แหละค่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเนี่ยค่ะที่ตรงนีออนนะคะเต็นท์นั่นนะคะ
ฮะ
เต็นท์นั่นค่ะเต็นท์เห็นไหมคะเต็นท์ที่มีไฟนีออน
จะพกนี่นานี่
นู่นเหรอ
ครับ
เจ้าพงไงเลย
ที่เปิดไฟเต็นท์เนี่ย
นู่น
เต็นท์ที่เปิดใช่ค่ะใช่ค่ะนั่นแหละค่ะเต็นท์เรา
หน้าพงกล้านั่งเนี่ย
นั่นแหละค่ะเต็นท์เรา
เดือนนี้ได้เดือนนี้
ใช่ค่ะเนี่ย
ไม่มีใครอยู่
อยู่ค่ะอยู่อยู่
อะไรพูดกินข้าวอยู่
นี่บอก
ใช่ค่ะใช่ค่ะเนี่ยของเรา
แต่คุยกับยายะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้สองคนตายาย
อ๋อคุยปุ๊บมาปั๊บเลยนะ
เด้อมาแล้วมาแล้วเฝ้าอยู่นี่สองคน
ไหนเปิดร้านเจที่นี่
กินกล้วยกันดูที่เนี่ยโอ้โห
เนี่ยหนึ่งมื้อกินเจเนี่ยหมื่นชีวิตรอดรอดพ้นเนี่ย
โยตาเป็นสปอนเซอร์
อยู่กันแค่นี้
ไปไหนหมดยังไงอ่ะเห็นเข้มข้น
เข้มข้น
โอ้มาแล้วนักศึกษา
เป็นด็อกเตอร์นะ
สาธุ
อยู่กันสี่ห้าคนนะครับ
อ้าวนายพงกล้ามายังไงเนี่ย
โอ้มามามา
หนาวไหมหนาวไหมตรงนี้
สบายครับบางวันบางวันจะเย็น
เหมือนมีงานวัดเลยตรงนู้นน่ะตึงตังตึงตัง
มีงานศพด้วย
อ้าวเฮ้ย
ไอ้
พงกล้า
พงกล้าไม่หลวงปู่ลูกหัวเดี๋ยวเร็วมามา
เฮ้ยมามามารู้จักกันเปล่า
ระวังระวังระวัง
ทำความรู้จักกันก่อน
โอ้ให้หลวงปู่ลูกหัวหน่อยรู้จักหลวงปู่
โอ้ย
หัวมันพ่อเลย
จูเนียร์จูเนียร์
งงงงงง
ไปเที่ยวหลวงปู่ไหม
หลวงปู่จะเข้าไปข้างในเลยไหมครับ
ไปไหน
เข้าไปในบ้านลาดเลยไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวกลับไปบ้านด้านทำไมจะเข้าไปได้เหรอเอาขึ้นเลย
เก็บตังค์เลยคนละคนละบาทคนละบาท
มานั่งนี่นี่นั่งนี่นั่งนี่
โอ้ยเก็บทั้งทีก็เอาให้
ได้ไหมฮะ
เก็บบาทเดียวคนละเทศ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในด้วยครับ
น่าจะพออยู่ฮะ
ไม่ขึ้น
ทำไมตามมาซ่อมมาจักรยานเลยนะ
ชวนในเจ้าสุรเดชมา
เฮ้ย
ดาดาเห็นดา
คันนี้มาเดี๋ยวเขา
เห็นดา
เอาข้าวมาส่งแค่นี้อ่ะ
มารับที่ผมครับ
เฮ้ยแต่ลมเย็นจอดไหนอ่ะลมเย็นอ่ะ
อ้าวนี่มาได้ไงเนี่ยโอ้โห
จากคนเลย
ใครอ่ะ
รถไอ้แบตมันอยู่
น้องตูนเขาจะทำแบบนี้แหละ
เฮ้ยลงหลุม
ไหนหลุม
พี่ชาย
นายพงกล้า
พี่ชายหรือน้องชาย
พี่ชาย
ไปที่ไหนก็มีของเล่นไว้
ด้านนึงครับเดี๋ยวนั่ง
อ๋อติมพี่ชายตูนเหรอ
เดี๋ยวโทรหา
เออเราก็นึกว่าตูนเป็นพี่
จ้าเอ๋
อ๋อเลย
ลูกเขามาเข้าสมาธิ
น่าน่าแปลกใจตลอดเลยเมื่อมานี่
นำนิ้ว
สงสัย
สงสัยมีอะไรให้สงสัยตลอดเลยว่านี่
อ่าเราไม่ไปออกเอตรงนั้นเลยครับ
ฮะ
ไม่ค่อย
ขวานะคะ
ถามพงกล้าไปเที่ยวไหนดีไปไหม
ไปไหนไปดูอะไรอยู่
ขวามือค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องต้องกลับค่ะต้องกลับเพราะว่ากลับไม่ได้ทางกลาง ระวังรถทางซ้าย
ลองลองครับ
โอ้ระวังระวัง
มีแต่รถแข่งเว้ย สนามรถแข่งไง
คนน้อยลงแล้วมั้ง
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
ครับเยอะโอ้เป็นพันมั้งเนี่ย
เขายังไม่ได้ลงค่ะคุณลงยังเขายังเข้าพื้นที่ไม่ได้
มันเพิ่มมากกว่าหกสอง
เพราะเขาเละกว่าเราเยอะเลย
นี่ขายกระทงด้วยมีกระทงขายด้วยนี่
ทันสมัยมาก ทำควันเลยคือขายได้ก็คืนนี้พรุ่งนี้ขายไม่ได้แล้ว
มันเลยวันสิบห้าค่ำแล้วเหรอ ทำไมเลยสิบห้าค่ำไม่ลอยกระทงไม่ได้
นี่ไงนี่เป็นลอยกระทงเนี่ย เป็นลอยไหนอ่ะ
ห้องน้
ลอยคอ
ลอยโอ่ง
ลอยโอ่ง
เออลอยในโอ่ง
เคยเข้าไปก็เลยไม่กล้า
ขายได้ไหมเนี่ยผัก
เออ
ขายผัก ไม่ไม่ขายเนื้อนั้นไม่ค่อยมีเนื้อขายเลยขายแต่ผักดี หน้าน้
เข้าเข้าอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าค่ะจะได้ไม่ต้องลุยน้ำ
นอนไปเที่ยวไปไปเยี่ยมแม่พระสาดีนะครับตรงไปเลยครับ
ำไปไหนตอนไหนแล้วป่านนี้ไปเกิดไหนไม่รู้แล้ว
เอาไปเยี่ยมแกน้อยแกนอนอยู่อะไรนั่นน่ะ
โอ้ยมีตะกร้อสี่คน ตะกร้อ อ๋อ วัยรุ่นไปบีบใส่เดี๋ยวเอาปืนก่อน ปืนกลแน่ๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันเอาปืนกลมายิงเลย
ติดติดเออได้อย่างได้ไกล
รถแรง
ไปเยี่ยมพ่อสะอาดไปเลี้ยว เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
หนาวเหรอหนาวเหรอ
งแงครับ
หนาวเหรองงงง
ยังไม่หนาวครับแค่งง ไม่เคยมาทางนี้
งงงงอยู่แล้วพ่อพานั่งรถอะไรอ่ะ
เหลือไม่หยุดอยู่นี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 ่
เออพวกนั้นยังตายหมดเลยนะนี่ยังโซเหลืองไม่หยุด
กลางคืนไม่ร้องนะ
ไม่ร้อง
ไม่ร้องนะ
เฮ้ยเขาของเขาที่มันเอ๊ะไม่ว่าเขาไม่ธรรมดา ฮะ
ไปแจก
เดี๋ยวนี้ครับ
แต่ก่อนเขาไม่มีนะ
เขาจะไปเยี่ยมพ่อสะอาดกันตรงไป
ระวังระวัง
ระวัง
ระวังครับ
เข้าไปก่อน
ไม่ไม่ไม่เราเรากดเลี้ยวแล้ว
เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ได้แล้ว
ทำกระทงกัน
บ้านลาดไม่มีใครพูดถึงเลย
พวกเรามันรู้แล้วมันไม่เสียเวลาบ้าบอ เนี่ยพวกเนี้ยเสียเวลาบ้าๆบอๆมาสร้างอะไรขึ้นมาให้มันหลอกกันเสียเวลามาเสียของเสียเวลา เสียแรงงานด้วย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ ก็ต้องไปถามหลวงปู่ พวกหนูจะไปลอยกระทงกันที่ไหน
มาหมา
เฮ้ยหนีได้เฮ้ยวันนี้ตับด้วย
เราเงียบ
ตัวได้
เปิดเปิด
เปิด
เปิดเปิดเตรียม เตรียมเลย เตรียมเลย
เจอกันเลยนะ
เจอกันเจอกันโอ้โหมันรู้เลย
อ๋อร้านข้างร้านข้างล่างไง
ไงเขาไปจองนะเนี่ยเดี๋ยวพฤศจิกาเราจะให้เขาไปจองไง
ใช่ใช่
จอง
กาแล้ว
อ่า ประกาศประกาศกันบ้างเดี๋ยวออกออกอากาศประกาศ
น้ำมันยังไม่แห้งเลย
เพราะท่านว่าจะเปิด
เดี๋ยวไปจองที่ขาย
เพราะว่าจะเปิดก่อนนั่นแหละ
เขาจะเปิดก่อน
อ่าพฤศจิกาแล้วเดี๋ยวธันวาก็เริ่มเปิดแล้ว ปีใหม่ก็ได้พักร้อน ไม่ใช่ไปเปิดเอาปีใหม่ไปขายยังไง ต้องเปิดตั้งแต่ธันวาไปขายตั้งแต่ธันวา
อะไรอย่าเซ็นอย่าเซ็นได้สูอะไรเนี่ย
อย่าเส้นได้สู
จับไม่อยู่แล้ว
วันนี้เลย
ใบตองจะทำกระทง
สงสัยพากัน
นี่มีกระทงด้วย
กระทงค่ะ
ผมจะทำกระทงสีลอย
ลอยไปให้เราเก็บ
อันนี้บ้านเขานะอันนี้บ้านเขานะ
ของเราค่ะ
นี่แน่
ช่างเราช่างเรา ช่างช่างอาทิวเมฆ
สวัสดี
ไอตัวนี้จำได้เนี่ยอยู่หน้าผาแหเนี่ย โอ้ไม่น่าอยู่นี่มากับช่างตรงนี้นี่เอง
จะเพลงอยู่นี่เปล่า
ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วค่ะ อันนี้ทีมช่างอาทิวเมฆทั้งหมด
อ๋อเหรอ
ไหนผมกล้าเงียบเลย
งงงงงงอยู่
ผมกล้าเพิ่งเคยมากำลังตื่นตาครับ
อะไรอ่ะ
ปวดเปล่า
และไอ้ข้างๆเนี่ยนะ มันน้ำมันก็ล้นออกไปหมด ทำทำไม
ไม่ข้างๆเขาจะมาถมนี่หมดแล้ว ที่ที่ตอนแรกที่จะเป็นทำเป็นคันเอามาถมนี่หมดแล้ว
ไอ้ถนนที่จะมาขึ้นตรงเนี้ยน้ำมันท่วมข้ามหมด
ใช่ค่ะใช่
มันก็ไม่มีการกั้นนะตรงนี้
นี่แตกหมดแล้วเนี่ยยังไม่ทันไรเนี่ยหมดมุนอุยปุยหมดเลยนะ คุณนะมุนอุยปุยหมด ยังไม่ทันกี่เดือนเลย
เนี่ยตรงนี้ถล่มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเขาก็ดูดออกดูดดูดให้มันต่ำลงเนี่ยเขาจะดูดให้มันต่ำลง
คิดแปลก จะทำสูงก็ตรงตรงในตรงช่องนี้นะ
ของเยอะแยะมากมายที่แจกหมด
เดิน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 
แหมคุยเนี่ย
รถเจ้าข้าวฮะไม่ได้ไป
อ๋อ
รถเจ้าข้าวรถ
อ๋อนึกว่าจะไป
รถบุญนิยมบุญนิยมมาสาย
หมดแล้วครับหมดเขตกระลำแล้วครับพอดีได้จากพระอุทัยมา
ตรงนี้เหรอขึ้นนี่เลย
ไปส่งนี่ไปส่งหมอน้อย
เจ้าพง
อ้อมหลังได้อยู่ค่ะ
พอน้ำลดไปเลยแล้วหลวงปู่
เขานอนอยู่ตรงไหนไม่รู้
ไปทางไหน
จอดนี้ก็ได้
ไปทางไหน
อันนี้นะเดี๋ยวถอยหลังออก
จอดไหน
รายการรายการ
อันนี้ก็ได้ครับ
จอดนี่แหละค่ะจอดนี่แหละค่ะ
เขาเริ่มแล้วเริ่ม
พระจันทร์สีแดงไม่มากครับ
ที่บอกที่ที่ขึ้นไม่ที่บอก
ส่งตรงนี้มา
ไปไหนครับ
ขอบพระคุณครับมาตรงนี้ครับ
ติดใจติดใจ ติดใจแล้วติดใจแล้วเนี่ย
สาธุสาธุ คือเด็กน้อยคือเด็กน้อยนี่เว้ยมันนี่
บายถอยหลัง ระวังระวัง
เลี้ยวกลับที่เดิมครับ
เดินหน้าไปแล้วก็ถอยหลัง
เดินหน้าก่อน
พอแล้ว
กบกบกบปู
โอ้เดี๋ยวเราจะไปได้ได้นั่นน่ะเป็นไงได้นั่นน่ะ เป็นไงได้ ดาวได้นั่นน่ะดาวได้นั่น
เล่นอะไรอ่ะ
ไปไหน โอ้ยคนไปไกลเลย
บ่มีไฟเลย
บอก
ระวังไม่มี
เดี๋ยวดูปิดปาก
อ๋อไม่ได้ใส่แมส
ไม่ใส่แมส
เนี่ยไฟเต็มตัวเลยพระท่านดูนี่เนี่ยเขามีไฟเนี่ย
ขอประธานอสม
เดี๋ยวโดนว่า
เลยเขามองเมียนปื้อ
ต้องใช้กับคือ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปจัดการเอง เอาเป็นเดี๋ยวใส่เข้าไปมันระเบิดตุ้ม เอาวันนี้จังไดมันจะเอาลงมันนี้ดับก็เป็น
ไอ้เมื่อยเลยเว้ย โอ้ยขับรถเมื่อยเมื่อย
ไม่เข้าตา แมลงเข้าตา หายหายเมื่อยไหมครับหาย
มันเมื่อยมันจะหายเมื่อย
เมื่อยยังอื่น
ขับรถเมื่อยเลย